ศิษย์เซ็นมีครู Zen Master บทที่ 12 การเข้าถึงเซนจากการศึกษาเรื่องราวชีวิตจริงของครูบาเซ็น ขอฉันทำหน้าที่เสนอเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติพร้อมสาระความเป็นมาของเซน ซึ่งความตั้งใจเช่นนี้มีมานานเกินไปกว่า 20 ปีแล้ว อาจารย์ธีรธาตุมักเปรยขึ้นมาบ่อยๆ ทำนองสงสัยว่าเห็นตั้งใจมานาน มีความมุ่งมั่นมาตลอด มาคิดดูแล้ว หนังสือที่ฉันจงใจซื้อจากร้านหนังสือ Kinokuniya ฉันคอยติดตามมาตลอด และซื้อมาอ่านเกือบทุกเล่ม ปรากฏว่าจนแล้วจนรอด ฉันหมดปัญญาและหมดภูมิ เนื่องจากมีแต่ข้อมูลรกรุงรังมากมาย วกไปเวียนมา สุมอยู่เต็มล้นสมองก็ว่าได้ แต่เขียนไม่ได้เลย ทำไมหรือ ทำไม ทำไม คำตอบมีชัดเจน คือ ฉันไม่รู้จะไปถามใคร เนื่องจากเมืองไทยนี้สำนักเซนยังไม่มี มีหนังสือมากมาย ฉันต้องใช้เวลามากสุดที่จะบรรยาย ในที่สุดหนังสือสูตรของเว่ยหลาง คือเข็มทิศชี้ทาง นำฉันไปตามทิศทางเซนที่ถูกต้อง เป็นข้อมูลตรงให้ฉันมั่นใจอีกครั้ง คือข้อมูลจากพระไตรปิฎกจีน จงฮัวต้าจ้างจิง และชุดอรรถกถา เป็นชุดปกดำ คือซกจ่างเกงนั่นเอง ดังนั้นเมื่ออิงข้อมูลจากหนังสือสูตรของเว่ยหลางจะเห็นได้ชัดว่า เมื่อเซนมีบิดาหรือผู้ให้กำเนิดเซนเป็นพระสังฆปรินายกสืบสายมาจากอินเดียมาอาศัยแผ่นดินจีนเป็นมาตุภูมิและกำเนิดทายาทเซนอีก5องค์กล่าวโดยสรุปต้องกินเวลาประมาณ200ปีจึงเกิดหนังสือเล่มนี้และมีการสืบทอดต่อๆกันมาจนบัดนี้ด้วยกาลเวลาที่สืบมาเซนจึงเจริญรุ่งเรืองเป็นยุคทองของเซนในราชวงศ์ถังเป็นไปจริงตามคำทำนายหรือจิตพยากรณ์จากท่านปรัชญาตาระสังฆปรินายกองค์ที่27ได้ฝากคำพยากรณ์นี้ผ่านพระโพธิธรรมว่าจะมีลูกม้าออกจากอุ้งเท้าของศิษย์เซนเกี่ยวกับคำพยากรณ์นี้ฉันต้องศึกษาค้นหาหลักฐานนานพอดูจนมั่นใจและเสนอผู้อ่านดังนี้จากหลักฐานในสูตรของเว่ยหลางกล่าวคือเมื่อครูบาเว่ยหลางเห็นศิษย์คนหนึ่งจากการสอบถามดูภูมิปัญญาทางจิตจนรู้แน่ชัดว่าด้วยบุญบารมีทางธรรมนี้จะมีศิษย์คนหนึ่งมีความสามารถมากเปรียบเสมือนลูกม้าที่เก่งกาจวิ่งกระโจนไปทั่วปฐพีหมายความว่าศิษย์เซนผู้นี้จะมีความรู้แตกฉานทางธรรมและมีบารมีตั้งสำนักเซนผลิตทายาทเซนออกมาเผยแผ่กระจายไปทั่วปฐพีคำพยากรณ์นี้จริงทุกประการคือทายาทเซนคนนี้จะมีศิษย์ชื่อมาจู่เป็นศิษย์เซนคนเดียวที่กล่าวชื่อโดยอ้างแซ่สกุลมาคือแซ่เบ๊เบ๊คือม้า ต่อมาศิษย์ผู้นี้จะเป็นต้นความคิดของสำนักเซนที่คิดค้นหาวิธีที่แปลกและแหวกเพื่อจะสอนศิษย์ด้วยการกระตุกจิต ด้วยการปลุกพุทธะในดวงจิตของศิษย์เซนให้ตื่นจากความไม่รู้ให้ตื่นจากความหลงผิด วิธีที่แปลกและแหวกสุดๆคือ การตะคอกเสียงดังสุดให้ตกใจตื่น การบิดจมูกอย่างสุดแรงให้ตกใจปวดจนเกิดปัญญาพุ่งออกมา การผลักให้ล้มลงจนตกใจเพื่อจิตจะตื่นขึ้นมา เกิดปัญญาพุ่งออกมาในทันที และอื่นๆ มาถึงยุคนี้ การย้อนรอยกลับไปหาต้นตอ หารากเหง้าของความเป็นเซนนี้ จะมีเรื่องราวมากมายให้เรารับรู้ผ่านประสบการณ์ทางจิตของศิษย์เซน ต่อมาเป็นทายาทเซน เป็นครูบาเซนที่ชาวจีนได้จารึกไว้เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ มีการสืบทอดและเผยแผ่มาจนบัดนี้ ขอจงโชคดีในอาณาจักรเซน สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สธโนคาพร 5 มกราคม 2563 เวลา 11:09 น.